หลายครั้งที่ผู้ชายวัย หกสิบ ปีขึ้นไปเริ่มสังเกตว่าร่างกายของตัวเองไม่เหมือนเดิมการแข็งตัวไม่สม่ำเสมอบางครั้งหายไปโดยไม่ทราบสาเหตุหลายคนอาจคิดว่ามันเป็นความผิดของตัวเองแต่ผมอยากให้คุณเข้าใจตรงนี้ทันทีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้หมายความว่าชีวิตคุณจบลงแล้วร่างกายของคุณยังทำงานได้ดีเพียงแต่ต้องการการดูแลที่เหมาะสมและรู้วิธีฟื้นฟูเท่านั้นผมชื่อหมอโมเฮคาราทำงานด้านสุขภาพชายมากว่า สามสิบ ปีผมเคยพบผู้ชายหลายประเภททั้งอดีตทหารขับรถบรรทุกครูเกษียณหรือคุณตาทั่วไปที่เคยคิดว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตผ่านไปแล้วแต่ทุกครั้งที่ผมพูดกับพวกเขาผมบอกเสมอว่าคุณยังมีโอกาสกลับมามีพลังเหมือนเดิม ในวิดีโอนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับผักสามชนิดที่มีพลังพิเศษช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศและเติมเต็มพลังชีวิตคุณจะเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงภายในเจ็ดวันเท่านั้นและนี่ไม่ใช่เรื่องทฤษฎีหรือยาใดๆผมสัญญาว่าข้อมูลนี้เป็นสิ่งที่ผู้ชายวัยหกสิบสามารถทำได้จริงเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างมั่นใจผมขอให้คุณกดติดตามเปิดแจ้งเตือนและร่วมเดินทางไปกับผมตั้งแต่ตอนนี้ เมื่อเราพูดถึงการฟื้นฟูพลังชีวิตหลังวัย หกสิบ สิ่งที่หลายคนมองข้ามไปคืออาหารที่คุณใส่ลงบนจานของตัวเองการเพิ่มผักเพียงสามชนิดเข้าไปในมื้ออาหารสามารถสร้างความแตกต่างอย่างมหาศาลได้หัวบีทรูทเป็นตัวชาร์จระบบหมุนเวียนโลหิตช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นไปถึงทุกส่วนของร่างกายรวมถึงอวัยวะเพศคุณเรมอนอายุ หกสิบแปด ปีลองทานหัวบีทรูทเพียงไม่กี่สัปดาห์ก็เริ่มรู้สึกถึงพลังชีวิตที่กลับคืนมา มะเขือม่วงคือผู้ช่วยทำให้หลอดเลือดอ่อนนุ่มลดความแข็งตัวและสนับสนุนสุขภาพทางเพศคุณแฮรอนอายุ เจ็ดสิบสอง ปีพบว่าหลังจากปรับวิธีกินมะเขือม่วงรวมกับอาหารที่ดีต่อสุขภาพร่างกายของเขากลับมามีพลังและสมรรถภาพดีขึ้นอย่างชัดเจน ผักโขมเป็นพันธมิตรของฮอร์โมนเพศชายช่วยกระตุ้นการผลิตเทสโทสเตอโรนเพิ่มพลังงานและความกระปรี้กระเปร่าคุณวอเตอร์อายุ หกสิบหก ปีเริ่มเติมผักโขมลงในสมูทตี้และผัดมื้อเย็นเพียง สาม สัปดาห์ก็รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด และเมื่อคุณรวมผักทั้งสามชนิดนี้เข้าด้วยกันผลลัพธ์กลับมีพลังมากกว่าที่คุณคาดคิดไม่เพียงแต่เพิ่มการไหลเวียนเลือดแต่ยังปรับสมดุลฮอร์โมนและเติมพลังงานให้ร่างกายทั้งหมดคุณอลันอายุ เจ็ดสิบ ปีเป็นตัวอย่างชัดเจนว่าการรวมพลังของผักทั้งสามสามารถฟื้นฟูชีวิตและความมั่นใจได้อย่างเต็มที่ เมื่อผู้ชายหลายคนเริ่มใส่ใจเรื่องสุขภาพหลังวัย หกสิบ ปีสิ่งแรกที่พวกเขาทำมักจะเป็นการปรับอาหารให้ถูกต้องใส่หัวบีทรูทลงในมื้อกลางวันอบมะเขือม่วงหรือปั่นผักขมใส่สมูทตี้แต่แม้จะทำทุกอย่างถูกต้องตามคำแนะนำพวกเขากลับรู้สึกเหมือนเดิมไม่มีพลังไม่มีความสดชื่นเหมือนที่เคยหวังไว้ผมเห็นภาพนี้มานับครั้งไม่ถ้วนและสิ่งที่ทำให้ผมเข้าใจทันทีว่าผู้ชายเหล่านี้พลาดอะไรไปก็คือข้อผิดพลาดอันดับหนึ่งการคาดหวังผลทันที หลายคนคิดว่าแค่กินผักดีๆสักจานหรือดื่มสมูทตี้สักแก้วร่างกายจะตอบสนองทันทีเหมือนมีเวทมนต์พวกเขาหวังว่าพลังงานจะกลับมาความกระปรี้กระเปร่าและความต้องการทางเพศจะเกิดขึ้นภายในวันสองวันและเมื่อผลลัพธ์ไม่ปรากฏตามที่คาดหวังความผิดหวังก็เริ่มก่อตัวบางคนหยุดทานอาหารที่ดีลงทันทีบางคนคิดว่าอาหารเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอและกลับไปใช้ ชีวิตแบบเดิม ความจริงก็คือร่างกายของผู้ชายหลังวัย หกสิบ ไม่ตอบสนองต่อความเร่งรีบหรือความพยายามเพียงชั่วขณะมันต้องการเวลาจังหวะและความสม่ำเสมอ สิ่งที่สำคัญคือการเข้าใจว่าผลลัพธ์จากอาหารดีๆจะค่อยๆเกิดขึ้นเมื่อร่างกายได้รับการฟื้นฟูทีละขั้นการทานหัวบีทรูทเป็นประจำทุกวันช่วยให้หลอดเลือดเริ่มปรับตัวเพิ่มการไหลเวียนของเลือดให้ทั่วร่างกายมะเขือม่วงที่อบอย่างถูกวิธีช่วยให้ผนังหลอดเลือดอ่อนนุ่มลดการแข็งตัวและป้องกันการอุดตันที่อาจสะสมมาหลายปีผักโขมช่วยกระตุ้นการผลิตเทสโทสเตอโรนทำให้พลังงานความกระปรี้กระเปร่าและสมรรถภาพทางเพศค่อยๆกลับคืนมาการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นทันทีแต่จะชัดเจนขึ้นหลังจาก หนึ่งถึงสาม สัปดาห์เมื่อร่างกายเริ่มต่อ อบสนอง อีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนมองข้ามคือความสำคัญของจังหวะและความสม่ำเสมอในการฟื้นฟูไม่ใช่แค่การทานผักดีๆเพียงอย่างเดียวแต่รวมถึงการสร้างพื้นที่ให้ร่างกายตอบสนองได้เต็มที่การพักผ่อนเพียงพอการเคลื่อนไหวเบาๆเช่นเดินช้าๆยืดเส้นยืดสายหรือการหายใจลึกๆอย่างตั้งใจล้วนเป็นส่วนสำคัญในการเปิดโอกาสให้ฮอร์โมนและระบบไหลเวียนเลือดทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผมจำได้ดีถึงคุณเดนิสอายุ หกสิบสี่ ปีเขาเคยบอกผมด้วยสายตาเหนื่อยล้าว่าหมอครับผมลองมาหมดแล้วแต่ไม่มีอะไรได้ผลเลยเมื่อผมถามว่าเขาให้เวลาร่างกายแต่ละวิธีลองนานแค่ไหนเขาให้คำตอบว่าบางอย่างก็แค่ไม่กี่วันบางทีก็เพียงสัปดาห์เดียวซึ่งนี่คือสาเหตุที่แท้จริงว่าทำไมร่างกายยังไม่ตอบสนองการฟื้นฟูหลังวัย หกสิบ ต้องใช้ความอดทนและความสม่ำเสมอในแต่ละวันไม่ใช่ความพยายามเร่งรีบหรือหวังผลทันใจ ความสม่ำเสมอยังช่วยลดผลกระทบจากความเครียดฮอร์โมนคอร์ติซอลซึ่งเป็นฮอร์โมนความเครียดสามารถบ่อนทำลายสมรรถภาพของร่างกายแม้จะทานอาหารดีออกกำลังกายและพักผ่อนเพียงพอหากร่างกายยังเต็มไปด้วยความกังวลและความเครียดผลลัพธ์ก็จะไม่ชัดเจนการใช้เวลาเพียงวันละห้า สิบนาทีในการหายใจลึกๆเดินช้าๆหรือทำสมาธิสั้นๆสามารถช่วยเปิดพื้นที่ให้ร่างกายฟื้นฟูได้เต็มที่ เมื่อผู้ชายเริ่มเข้าใจว่าความเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลาและอาหารไม่ได้เป็นยาวิเศษแต่เป็นพลังงานหล่อเลี้ยงชีวิตทุกวันพวกเขาจะเริ่มเห็นความแตกต่างเล็กๆที่สะสมกลายเป็นพลังชีวิตที่แท้จริงคุณอลันอายุ เจ็ดสิบ ปีเป็นตัวอย่างชัดเจนเขาเคยลองทุกอย่างทั้งอาหารเสริมยาตามใบสั่งแพทย์และแม้แต่ฮอร์โมนฉีดแต่ไม่มีอะไรได้ผลระยะยาวจนกระทั่งเขาเริ่มทานผักทั้งสามชนิดอย่างต่อเนื่องพร้อมปรับกิจวัตรเล็กๆในชีวิตประจำวันหลังจากสามสัปดาห์ความดันโลหิตดีขึ้นการนอนดีขึ้นและเขาเริ่มรู้สึกถึงพลังยามเช้าอย่างชัดเจน นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้ชายทุกคนหลังวัย หกสิบ อย่าคาดหวังผลลัพธ์ทันทีจงทนทำอย่างสม่ำเสมอและให้ร่างกายมีเวลาตอบสนองการฟื้นฟูไม่ได้ซับซ้อนแค่ทำให้ทุกอย่างเป็นกิจวัตรประจำวันอย่างเรียบง่ายแต่มั่นคงผลลัพธ์จะค่อยๆปรากฏและชัดเจนมากขึ้นทุกวันทั้งในเรื่องพลังงานความสดชื่นความมั่นใจและแม้กระทั่งสมรรถภาพทางเพศ เมื่อคุณเข้าใจและเริ่มปฏิบัติในแบบนี้คุณจะพบว่าร่างกายยังมีความสามารถมากกว่าที่คิดมันไม่ได้เสียหายหรือเกินไปเพียงแค่ยังไม่ได้รับการดูแลที่ถูกต้องความอดทนและความสม่ำเสมอจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะปลดล็อกพลังชีวิตที่หลับไหลอยู่และทำให้คุณกลับมารู้สึกเป็นตัวเองอีกครั้งแม้จะอายุ หกสิบ เจ็ดสิบ หรือแม้แต่ แปดสิบ ปี เมื่อเราได้เข้าใจถึงความสำคัญของความสม่ำเสมอและการอดทนแล้วขั้นตอนต่อไปคือการนำความรู้นั้นมาใช้จริงในชีวิตประจำวันอย่างเป็นรูปธรรม ผมอยากเล่าให้ฟังถึงแนวทางที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังซึ่งผู้ชายทุกคนสามารถเริ่มได้ทันทีนั่นคือการรวมอาหารดีและการฝึกใจเข้าไว้ด้วยกัน ทุกเช้าผมแนะนำให้เริ่มด้วยการเลือกอาหารที่ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดและเพิ่มพลังการทานหัวบีทรูทในมื้อเช้าสามารถช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นทำให้สมองและร่างกายได้รับออกซิเจนเต็มที่มะเขือม่วงและผักโขมสามารถทานในมื้อกลางวันหรือเย็นเพื่อเสริมสร้างหลอดเลือดและกระตุ้นฮอร์โมนเพศชายสิ่งสำคัญคือไม่ใช่ปริมาณมากแต่ความสม่ำเสมอทุกวัน นอกจากอาหารแล้วการฝึกใจเป็นสิ่งที่หลายคนมองข้ามการหายใจลึกๆวันละสองครั้งเพียงห้า สิบนาทีช่วยลดความเครียดและปรับสมดุลฮอร์โมนการเดินช้าๆในสวนหลังบ้านหรือรอบอาคารก็ช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือดและสร้างความผ่อนคลายให้ร่างกายความเครียดสะสมเป็นศัตรูตัวร้ายที่ทำลายสมรรถภาพทางร่างกายและพลังชีวิตการฝึกใจเหล่านี้แม้เพียงเล็กน้อยแต่เมื่อทำต่อเนื่องจะเห็นผลชัดเจน เมื่อทุกอย่างพร้อมผมจะแนะนำแผนการเจ็ดวันเพื่อฟื้นฟูพลังชีวิตซึ่งเรียบง่ายและเหมาะกับผู้ชายวัยห้าสิบห้าเริ่มจากวันแรกให้โฟกัสที่หัวบีทรูทคั้นน้ำสดหรือปรุงในสลัดทานพร้อมอาหารเช้าที่สมดุลเพิ่มเวลาหายใจลึกห้านาทีวันที่สองและสามให้เพิ่มมะเขือม่วงเข้ามาในมื้อกลางวันและเย็นทานอบหรือย่างเล็กน้อยเพื่อรักษาสารอาหารและอย่าลืมเดินช้าๆวันละสิบห้านาทีวันที่สี่ถึงหกเพิ่มผักขมเข้าสมูทตี้หรือสลัดและทำสมาธิหายใจลึกทุกเช้าและเย็นพร้อมกับกิจกรรมเบาๆเช่นยืดเส้นยืดสายหรือเดินในสวน สิ่งสำคัญคือการทำซ้ำและสม่ำเสมอไม่ใช่เพียงแค่ทานผักสามวันแล้วคาดหวังผลมหัศจรรย์แต่ให้ร่างกายมีเวลาในการปรับตัวและฟื้นฟู ระบบไหลเวียนเลือดและฮอร์โมนจะเริ่มตอบสนองอย่างช้าๆแต่มั่นคงพลังงานยามเช้าที่คุณเคยคิดว่าหายไปจะค่อยๆกลับมา ในวันสุดท้ายของสัปดาห์ ผมแนะนำให้ทบทวนสิ่งที่ทำมาแล้วทั้งหมดทานผักทั้ง 3 ชนิดอย่างสม่ำเสมอฝึกใจทุกวัน และสังเกตการเปลี่ยนแปลงเล็กๆในร่างกายคุณอาจรู้สึกถึงพลังยามเช้าที่เพิ่มขึ้นความสดชื่นระหว่างวันความกระปรี้กระเปร่า หรือแม้กระทั่งสมรรถภาพทางเพศที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน มีตัวอย่างผู้ชายหลายคนที่ทำตามแผนนี้คุณชาลีอายุ หกสิบแปด ปีบอกว่าหลังจากทำครบ เจ็ด วันเขารู้สึกแตกต่างทันทีไม่ใช่เพียงแค่พลังงานแต่ความมั่นใจในการใช้ชีวิตประจำวันก็กลับมาเขาสามารถเดินขึ้นบันไดโดยไม่เหนื่อยและรู้สึกถึงความสดชื่นยามเช้าเหมือนวัย ห้าสิบ อีกครั้งคุณเดนิสอายุ เจ็ดสิบ ปีเคยสงสัยว่าอาหารเพียงอย่างเดียวจะช่วยได้หรือไม่ แต่เมื่อทำตามแผนนี้เขารู้สึกว่าร่างกายตอบสนองต่ออาหารและกิจวัตรที่สม่ำเสมอได้ดีมากพลังชีวิตกลับมาอย่างค่อยเป็นค่อยไปแต่มั่นคง สิ่งที่ผมอยากเน้นสำหรับผู้ชายทุกคนคือไม่ต้องซับซ้อนหรือใช้เวลาเยอะแค่ปรับอาหารดีๆฝึกใจและทำเป็นกิจวัตรประจำวันเจ็ดวันคุณจะเริ่มเห็นความแตกต่างการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้อาจดูเล็กในช่วงแรกแต่เป็นการวางรากฐานให้ร่างกายฟื้นฟูอย่างยั่งยืนและสามารถต่อยอดไปสู่ชีวิตประจำวันที่เต็มไปด้วยพลังความสดชื่นและความมั่นใจ ในสัปดาห์แรกนี้ความสำเร็จไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนที่สุดแต่คือการสร้างนิสัยและความสม่ำเสมอเมื่อคุณทำสำเร็จแล้วการปรับปรุงสุขภาพและพลังชีวิตจะง่ายขึ้นในสัปดาห์ต่อๆไปคุณจะเห็นว่าแม้เป็นผู้ชายวัย หกสิบ ร่างกายก็ยังสามารถตอบสนองต่ออาหารและกิจวัตรที่ถูกต้องได้และเมื่อทำต่อเนื่องสิ่งที่เคยคิดว่าหายไปก็กลับคืนมาอย่างชัดเจน ท้ายที่สุดแผนเจ็ดวันนี้ไม่ใช่เพียงการทานผักหรือออกกำลังกายเพียงชั่วคราวแต่เป็นแนวทางฟื้นฟูร่างกายและจิตใจแบบองค์รวมการใส่ใจอาหารดีฝึกใจและทำอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้ผู้ชายทุกคน กลับมามีพลังชีวิตเต็มเปี่ยมอีกครั้งทั้งการนอนที่ดีขึ้นความสดชื่นความมั่นใจและสมรรถภาพทางเพศที่แข็งแรง หากคุณเริ่มต้นวันนี้และทำตามเจ็ดวันนี้อย่างจริงจังคุณจะรู้สึกถึงความแตกต่างและมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนในชีวิตของคุณความอดทนความสม่ำเสมอและการเลือกอาหารและกิจวัตรที่เหมาะสมคือกุญแจที่จะปลดล็อกพลังชีวิตที่แท้จริงของผู้ชายวัย ห้าสิบห้า เมื่อเรามองย้อนกลับไปตลอดการเดินทางของเจ็ดวันคุณจะเห็นได้ชัดว่าร่างกายของผู้ชายวัย ห้าสิบห้า ยังมีความสามารถในการฟื้นฟูอย่างน่าทึ่งแม้บางครั้งเราจะคิดว่าพลังชีวิตและสมรรถภาพทางเพศได้หายไปตามวัย แต่จริงๆแล้วร่างกายของเราสามารถปรับตัวและตอบสนองต่ออาหารที่ดีต่อสุขภาพกิจวัตรที่สม่ำเสมอและการฝึกใจเล็กๆน้อยๆได้เสมอสิ่งสำคัญคือความอดทนและความสม่ำเสมอที่จะเปลี่ยนความรู้สึกเหนื่อยล้าในตอนเช้าให้กลายเป็นความสดชื่นมีพลังและความมั่นใจในการใช้ชีวิตประจำวัน อย่าลืมว่าทุกการเปลี่ยนแปลงเล็กๆที่คุณเริ่มวันนี้ไม่ว่าจะเป็นการเลือกทานหัวบีทรูทมะเขือม่วงหรือผักโขมรวมถึงการฝึกหายใจลึกและการเดินช้าๆล้วนมีผลสะสมและช่วยสร้างรากฐานของสุขภาพที่ยั่งยืนผลลัพธ์เหล่านี้อาจไม่ปรากฏทันทีแต่เมื่อคุณทำต่อเนื่องจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนทั้งพลังงานความสดชื่นและความมั่นใจ วันนี้เป็นเวลาที่ดีที่สุดในการเริ่มต้นไม่ใช่พรุ่งนี้แต่คือวันนี้ใช้ความรู้และแผนเจ็ดวันที่คุณได้รับไปปรับใช้ทันทีคุณสามารถกลับมามีพลังชีวิตเต็มเปี่ยมอีกครั้งและสร้างสุขภาพที่แข็งแรงในทุกๆวัน หากคุณสนใจและอยากติดตามเรื่องราวและเคล็ดลับเพิ่มเติมอย่าลืมกดติดตามช่องของเรากดกระดิ่งแจ้งเตือนและร่วมเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนผู้ชายวัยห้าสิบห้าที่กลับมามีพลังชีวิตเต็มเปี่ยมเริ่มต้นวันนี้แล้วคุณจะรู้สึกถึงความแตกต่างในทุกเช้าที่คุณตื่นขึ้น เมื่อคุณได้ติดตามเรื่องราวทั้งหมดและลองทำตามแนวทางเจ็ดวันคุณจะเริ่มเข้าใจว่าร่างกายของผู้ชายวัยห้าสิบห้ายังมีความสามารถในการฟื้นฟูตัวเองอย่างน่าทึ่งพลังชีวิตที่เคยรู้สึกหายไปไม่ได้หายไปตลอดกาลเพียงแค่ต้องให้เวลาและโอกาสร่างกายต้องการการดูแลอย่างสม่ำเสมออาหารที่ดีการฝึกใจและกิจวัตรง่ายๆที่สร้างขึ้นทุกวันเมื่อคุณเริ่มใส่ใจและทำอย่างต่อเนื่องคุณจะพบว่าพลังงานยามเช้าเริ่มกลับมาความสดชื่นระหว่างวันมากขึ้นและความมั่นใจในตัวเองก็เพิ่มขึ้นตาม สิ่งสำคัญที่สุดคือไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องคาดหวังผลทันทีแต่ให้ความสม่ำเสมอเป็นเพื่อนคู่ใจการเปลี่ยนแปลงเล็กๆแต่ต่อเนื่องจะสร้างผลลัพธ์ที่ยั่งยืนและเห็นชัดในไม่ช้าคุณไม่เพียงแต่ปรับปรุงสมรรถภาพร่างกายแต่ยังสร้างนิสัยที่ดีให้ชีวิตโดยรวมแข็งแรงและเต็มไปด้วยพลัง ถ้าคุณอยากเห็นผลลัพธ์ที่แท้จริงผมขอเชิญคุณเริ่มลงมือวันนี้ทานผักทั้งสามชนิดฝึกใจทุกวันและสังเกตการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของคุณเองพร้อมกับติดตามวิดีโออื่นๆของเราเพราะที่นี่เราจะมีเคล็ดลับดีๆสำหรับผู้ชายวัยห้าสิบห้าที่ต้องการมีพลังชีวิตเต็มเปี่ยมทุกวัน อย่ารอช้าลงมือทำวันนี้แล้วคุณจะรู้สึกถึงความสดชื่นและความมั่นใจที่กลับมาอีกครั้งกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆและเริ่มสร้างชีวิตที่มีพลังและสุขภาพดีไปพร้อมกัน เมื่อคุณเดินทางมาถึงจุดนี้แล้วผมอยากให้คุณหยุดสักครู่และมองย้อนกลับไปสิ่งที่เราได้พูดถึงทั้งหมดไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของอาหารหรือผักสามชนิดที่ช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตแต่มันคือการยืนยันว่าร่างกายของผู้ชายวัยห้าสิบห้ายังมีความสามารถที่จะฟื้นตัวได้เสมอพลังงานความสดชื่นและสมรรถภาพทางเพศไม่ใช่สิ่งที่หายไปตลอดกาลแต่สามารถกลับมาได้หากเราให้เวลาและความเอาใจใส่ต่อร่างกายอย่างต่อเนื่อง ความสม่ำเสมอในการเลือกอาหารดีการฝึกใจและการใช้ชีวิตอย่างมีสติคือกุญแจสำคัญเมื่อคุณทำเป็นกิจวัตรประจำวันร่างกายจะเริ่มตอบสนองคุณจะเริ่มสังเกตได้ถึงความแตกต่างเล็กๆที่สะสมเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่และเมื่อเวลาผ่านไปสิ่งเหล่านั้นจะรวมตัวกันจนกลายเป็นชีวิตประจำวันที่เต็มไปด้วยพลังความมั่นใจและความสุข ผมอยากให้คุณเริ่มวันนี้ไม่ต้องรอให้ถึงวันพรุ่งนี้ เพราะการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ และทุกก้าวคือชัยชนะสำหรับร่างกายและจิตใจของคุณอย่าลืมว่าแม้เป็นผู้ชายวัย หกสิบ ร่างกายยังสามารถตอบสนองต่อสิ่งที่ดีได้เสมอ เมื่อเราก้าวผ่านการเรียนรู้เรื่องอาหารดีการฝึกใจและแผน เจ็ด วันสำหรับการฟื้นฟูพลังชีวิตแล้ว สิ่งที่อยากจะย้ำคือร่างกายของผู้ชายเราไม่ได้สูญเสียความสามารถไปทั้งหมดแม้จะอายุ หกสิบ ระบบไหลเวียนเลือดฮอร์โมนและพลังชีวิตยังสามารถฟื้นตัวได้เพียงแค่เราให้เวลาร่างกายได้ปรับตัวและตอบสนองอย่างสม่ำเสมอความเปลี่ยนแปลงที่เห็นอาจไม่เกิดทันทีแต่เมื่อคุณอดทนและทำต่อเนื่องคุณจะเริ่มรู้สึกถึงพลังยามเช้าที่สดชื่นความมั่นใจที่กลับมาและความแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจ นี่คือช่วงเวลาที่คุณจะเข้าใจว่าการใส่ใจตัวเองไม่ใช่เรื่องยากการทานหัวบีทรูทมะเขือม่วงผักโขมในชีวิตประจำวันฝึกหายใจลึกๆเดินเล่นเบาๆและสร้างกิจวัตรที่เหมาะสมสามารถเปลี่ยนแปลงพลังชีวิตของคุณได้อย่างมหัศจรรย์ความสม่ำเสมอคือกุญแจสำคัญและการเริ่มวันนี้คือก้าวแรกของความสำเร็จ ผมอยากเชิญคุณติดตามวิดีโอเพิ่มเติมในช่องนี้เพราะเราจะนำเสนอเคล็ดลับสุขภาพและวิธีฟื้นฟูพลังชีวิตสำหรับผู้ชายวัย ห้าสิบห้า อย่างต่อเนื่องทุกวิดีโอคือแรงบันดาลใจให้คุณเริ่มปรับตัวและสร้างความมั่นใจในชีวิตประจำวันเริ่มทำวันนี้ใช้คำแนะนำเหล่านี้ทันทีคุณจะเห็นความแตกต่างและวันหนึ่งพลังชีวิตที่เคยคิดว่าหายไปจะกลับคืนมาอย่างชัดเจน จำไว้ว่าอายุไม่ได้เป็นอุปสรรคแต่เป็นโอกาสให้คุณรู้จักร่างกายของตัวเองดีขึ้นและสร้างชีวิตที่มีพลังสดชื่นและมั่นใจในทุกเช้า เมื่อเรามาถึงช่วงสุดท้ายของการเดินทางสัปดาห์นี้สิ่งที่อยากให้ทุกคนจำไว้คือร่างกายของคุณยังมีความสามารถในการฟื้นฟูอยู่เสมอแม้ว่าคุณอายุ หกสิบ หรือมากกว่าสิ่งที่เคยคิดว่าหายไปแล้วเช่นพลังยามเช้าความสดชื่นหรือสมรรถภาพทางเพศก็สามารถกลับมาได้หากเราใส่ใจและให้เวลาในการปรับตัวการทำตามแผนเจ็ดวันนี้ไม่ใช่เพียงการทานผักหรือฝึกใจชั่วคราวแต่เป็นการสร้างหลักฐานให้ร่างกายได้ฟื้นฟูอย่างแท้จริง ความสำเร็จเริ่มจากการลงมือทำและความสม่ำเสมอทุกครั้งที่คุณเลือกทานหัวบีทรูทมะเขือม่วงหรือผักขมคุณกำลังให้โอกาสร่างกายได้ฟื้นฟูเลือดฮอร์โมนและพลังชีวิตของตัวเองการฝึกใจด้วยการหายใจหรือการเดินช้าๆหรือการทำสมาธิเล็กๆเป็นการเสริมสร้างความมั่นคงให้ร่างกายและจิตใจทำทุกวันสัปดาห์ต่อสัปดาห์คุณจะเริ่มสังเกตความแตกต่างอย่างชัดเจน ผมอยากเชิญคุณมาร่วมเดินทางนี้อย่างต่อเนื่องลงมือวันนี้ไม่ต้องรอเพราะทุกก้าวเล็กๆจะสะสมเป็นความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่และเมื่อคุณเห็นผลคุณจะรู้สึกถึงความมั่นใจและพลังชีวิตที่กลับคืนมา เมื่อเราเดินทางผ่านเรื่องราวทั้งหมดแล้ว สิ่งที่ชัดเจนคือร่างกายของผู้ชายวัย ห้าสิบห้า ยังคงมีความสามารถในการฟื้นฟูตัวเองได้แม้ว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณอาจรู้สึกว่าพลังชีวิตลดลงหรือสมรรถภาพทางเพศไม่เหมือนเดิม แต่การปรับเปลี่ยนเล็กๆอย่างการเลือกอาหารดีๆฝึกใจและสร้างกิจวัตรที่สม่ำเสมอสามารถทำให้ร่างกายตอบสนองอย่างมหัศจรรย์ภายในไม่กี่วันคุณจะเริ่มสังเกตถึงความสดชื่นความมั่นใจและพลังยามเช้าที่กลับมาอย่างชัดเจน อย่าลืมว่าความอดทนและความสม่ำเสมอเป็นกุญแจสำคัญหากคุณทำต่อเนื่องคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่ยั่งยืนไม่ใช่เพียงแค่สัปดาห์นี้แต่จะสะสมเป็นพลังชีวิตที่คุณสามารถพึ่งพาได้ในทุกๆวันการทำสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องยากหรือซับซ้อนแต่เป็นการคืนความแข็งแรงให้กับร่างกายและจิตใจในแบบที่เหมาะสมกับวัยและวิถีชีวิตของคุณ เมื่อเราผ่านทุกขั้นตอนทั้งการเลือกอาหารดีการฝึกใจและแผนเจ็ดวันแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการตระหนักว่าร่างกายของคุณยังมีความสามารถในการฟื้นฟูอยู่เสมอแม้คุณจะอายุ หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ ปีความสดชื่นและพลังชีวิตที่เคยคิดว่าหายไปสามารถกลับมาได้เพียงแค่คุณให้เวลาและความสม่ำเสมอร่างกายจะตอบสนองอย่างช้าๆแต่มั่นคงเหมือนที่ผู้ชายหลายคน ได้พิสูจน์แล้ว สิ่งที่เราทำไม่ได้เป็นเพียงแค่การทานผักสามชนิดหรือออกกำลังกายเบาๆมันคือการสร้างนิสัยใหม่การสร้างความเชื่อมั่นในร่างกายของตัวเองและการสร้างวิถีชีวิตที่ช่วยให้พลังชีวิตกลับคืนมาความอดทนในช่วงแรกอาจเป็นเรื่องท้าทายแต่ผลลัพธ์ที่คุณจะได้รับคุ้มค่าเกินคาดคุณจะรู้สึกถึงความสดชื่นยามเช้าสมรรถภาพที่ดีขึ้นและความมั่นใจในชีวิตประจำวัน วันนี้คือเวลาที่ดีที่สุดที่จะเริ่มต้นอย่ารอช้าลองนำวิธีง่ายๆเหล่านี้ไปปรับใช้และสังเกตความแตกต่างเล็กๆของร่างกายคุณจากวันแรกคุณสามารถเริ่มจากการเลือกทานผักสามชนิดฝึกใจทุกวันและสังเกตร่างกายตอบสนองต่อกิจวัตรที่คุณทำเมื่อเราทำความเข้าใจแล้วว่าร่างกายของผู้ชายวัย ห้าสิบห้ายังมีศักยภาพในการฟื้นฟูสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความเชื่อมั่นในตัวเองร่างกายของคุณสามารถปรับตัวและตอบสนองต่ออาหารที่ดีการฝึกใจและกิจวัตรที่เหมาะสมได้อย่างไม่น่าเชื่อสิ่งที่เคยคิดว่าหายไปอย่างพลังยามเช้าความกระปรี้กระเปร่าหรือแม้แต่ความมั่นใจในสมรรถภาพทางเพศสามารถกลับมาได้เพียงแต่ต้องให้เวลาและความสม่ำเสมอ สิ่งที่ผมอยากให้คุณจำคือการเริ่มต้นไม่เคยสายเกินไปการใส่ใจอาหารดีการหายใจลึกๆการเคลื่อนไหวเล็กๆและการฝึกสมาธิทุกวันจะช่วยสร้างหลักฐานให้ร่างกายฟื้นฟูอย่างมั่นคงและต่อเนื่องไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ชั่วคราวแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างยั่งยืน ตอนนี้ถึงเวลาที่คุณจะลงมือทำเริ่มจากสิ่งง่ายๆวันนี้ทานผักที่แนะนำเดินเล่นสั้นๆหรือทำการฝึกหายใจห้านาทีความสม่ำเสมอในทุกวันจะเป็นกุญแจที่ปลดล็อกพลังชีวิตของคุณ เมื่อเราเดินทางผ่านเรื่องราวทั้งหมด ผมอยากให้คุณเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าร่างกายของผู้ชายวัย ห้าสิบห้า ยังเต็มไปด้วยความสามารถในการฟื้นฟู แม้คุณอาจเคยรู้สึกว่าพลังชีวิตหรือสมรรถภาพทางเพศลดลง แต่ทุกสิ่งไม่ใช่จุดจบเพียงแค่คุณให้เวลาและความใส่ใจร่างกายสามารถตอบสนองได้เสมอการเลือกทานผักที่เหมาะสมฝึกใจและสร้างกิจวัตรประจำวันที่สม่ำเสมอเป็นกุญแจสำคัญในการเรียกพลังชีวิตกลับคืนมา สิ่งที่สำคัญคือความอดทนและความสม่ำเสมออย่าคาดหวังผลลัพธ์ในวันเดียวหรือเพียงแค่ทำครั้งสองครั้งเพราะความเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงจะเกิดจากการทำต่อเนื่องเมื่อคุณเริ่มสังเกตร่างกายจะตอบสนองการเดินขึ้นบันไดไม่เหนื่อยความสดชื่นยามเช้ากลับมาและแม้แต่สมรรถภาพทางเพศก็สามารถฟื้นคืนได้อย่างชัดเจน นี่คือเวลาที่คุณสามารถเริ่มสร้างชีวิตที่มีพลังอีกครั้งผมอยากชวนคุณให้เริ่มวันนี้ลองใช้แผนเจ็ดวันที่เราเล่ามาปรับอาหารฝึกใจและทำกิจวัตรง่ายๆอย่างต่อเนื่องสักหนึ่งสัปดาห์คุณจะเห็นความแตกต่างเองและเมื่อคุณเห็นผลและความมั่นใจและแรงบันดาลใจจะเกิดขึ้นเอง แม้คุณจะอยู่ในวัยห้าสิบห้า หกสิบหรือมากกว่าสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้คุณจำไว้คือร่างกายของคุณยังคงมีศักยภาพในการฟื้นฟูตัวเองได้เสมอความเหนื่อยล้าความอ่อนแรงหรือแม้กระทั่งสมรรถภาพที่ลดลงไม่ได้หมายความว่าคุณหมดหวังทุกสิ่งสามารถปรับปรุงได้ด้วยความสม่ำเสมอและความตั้งใจการทานอาหารที่ดีการฝึกใจและนิสัยเล็กๆที่คุณสร้างขึ้นทุกวันจะรวมกันเป็นพลังที่ ยิ่งใหญ่ในการคืนความสดชื่นและพลังชีวิตให้ร่างกาย ผู้ชายหลายคนที่เคยทำตามแนวทางนี้ได้เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนในเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์ความมั่นใจกลับคืนมาการนอนหลับดีขึ้นพลังงานยามเช้ากลับมาและความสดชื่นในแต่ละวันก็ชัดเจนมากขึ้นสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากการเปลี่ยนแปลงใหญ่ในชั่วข้ามคืนแต่เกิดจากการลงมือทำอย่างต่อเนื่องและอดทน ตอนนี้ถึงเวลาของคุณแล้วเริ่มต้นง่ายๆเพียงปรับอาหารให้ดีทานหัวบีทรูทมะเขือม่วงและผักโขมฝึกใจด้วยการหายใจลึกและเดินช้าๆทุกวันทำให้เป็นกิจวัตรและสังเกตความแตกต่างที่เกิดขึ้นในร่างกายคุณเอง เมื่อเราได้เดินทางผ่านเรื่องราวทั้งหมดแล้วสิ่งที่อยากให้ทุกคนจำไว้คือร่างกายของผู้ชายวัยห้าสิบห้ายังคงมีความสามารถในการฟื้นฟูตัวเองได้เสมอแม้ว่าความสดชื่นและพลังชีวิตอาจดูเหมือนหายไปตามวัยแต่สิ่งเหล่านี้สามารถกลับมาได้หากเราให้ความสำคัญกับการเลือกอาหารที่ดีการฝึกใจและการทำกิจวัตรอย่างสม่ำเสมอการทานผักทั้งสามชนิดที่ผมแนะนำในวันนี้ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของโภชนาการแต่เป็นกุญแจสำคัญที่จะปลุกพลังชีวิตที่ซ่อน อยู่ภายใน อย่าลืมว่าความเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงต้องการเวลาและความอดทนสัปดาห์แรกอาจดูเหมือนเล็กน้อยแต่เป็นหลักฐานสำคัญสำหรับการฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจเมื่อคุณทำต่อเนื่องคุณจะเริ่มรู้สึกถึงความสดชื่นในตอนเช้าพลังระหว่างวันและความมั่นใจในตัวเองที่กลับมาอย่างชัดเจน ผมอยากเชิญทุกคนเริ่มต้นวันนี้ไม่ต้องรอให้พรุ่งนี้มาถึงลองปรับอาหารเพิ่มเวลาฝึกใจและสร้างกิจวัตรง่ายๆที่เราได้แนะนำการลงทุนกับตัวเองในวันนี้จะกลายเป็นผลตอบแทนที่คุ้มค่าในพลังชีวิตสุขภาพและความสุขในแต่ละวัน เมื่อเราเดินทางผ่านเรื่องราวทั้งหมดของการฟื้นฟูพลังชีวิตผมอยากให้คุณจำไว้ว่าร่างกายของผู้ชายวัยห้าสิบห้ายังคงมีความสามารถในการฟื้นฟูอย่างน่าทึ่งแม้บางครั้งคุณอาจรู้สึกว่าพลังชีวิตหรือสมรรถภาพทางร่างกายค่อยๆลดลงแต่การเลือกอาหารที่เหมาะสมการฝึกใจและการทำกิจวัตรอย่างสม่ำเสมอสามารถเปลี่ยนแปลงได้จริงเพียงแค่คุณให้เวลาและความเอาใจใส่กับตัวเอง ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียวแต่เกิดจากการทำซ้ำอย่างต่อเนื่องเมื่อคุณทานหัวบีทรูทมะเขือม่วงและผักโขมในทุกวันร่วมกับการหายใจหรือการเดินและกิจกรรมเบาๆคุณจะเริ่มสังเกตเห็นความแตกต่างเล็กๆในร่างกายพลังยามเช้ากลับมาความสดชื่นระหว่างวันเพิ่มขึ้นและความมั่นใจในการใช้ชีวิตก็ดีขึ้นอย่างชัดเจน นี่คือช่วงเวลาที่คุณสามารถเริ่มต้นได้ทันทีไม่ต้องรอให้ปัญหาลุกลามการปรับตัวเล็กๆในชีวิตประจำวันสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนได้และมันเริ่มต้นจากการตัดสินใจวันนี้